ถ้าพูดถึงมวยไทยตำนานที่เก่งกาจเหนือชั้นที่สุดในยุคนี้คุณนึกถึงใครกัน นักสู้ที่ไม่ว่าเจอใครก็ใช้ลีลาสุดแพรวๆหลบหลีกคู่ต่อสู้จนหัวหมุนก่อนสวนกลับแบบเหนือชั้น ใครกันที่ได้ชื่อว่ายอดมวยสมองเพชรและถูกยกให้เป็นตำนานที่ยังมีลมหายใจ วันนี้ฝรั่งท่านนี้จะพาเราไปทำความรู้จักกับนักชกคนนั้น ใช่แล้วเขาคือแสนชัยเรื่องราวจะเป็นอย่างไรไปรับชมกันค่ะ นี่คือแสนชัยนักมวยไทยผู้ยิ่งใหญ่ตลอดกาล เขากำลังจะโชว์ท่าไม้ตายอันเลื่องชื่อโดยเฉพาะท่าเตะล้อเกวียนอันเป็นเอกลักษณ์ให้ชาวต่างชาติท่านนี้ได้ชม และหลังจากนั้นพวกเขาจะได้ลงสังเวียนจริงเพื่อลองปะทะกับแสนชัย เรื่องราวจะเป็นอย่างไรไปติดตามชมกันค่ะ เขาได้กล่าวถึงเหตุผลว่าทำไมแสนชัยถึงแตกต่างจากนักมวยไทยคนอื่น แสนชัยมีท่วงท่าที่สง่างามและน่าดึงดูดด้วยการเปลี่ยนจังหวะเท้าอย่างรวดเร็วและพลิ้วไหวทำให้การออกอาวุธของเขาเหนือชั้นและแตกต่างจากนักมวยคนอื่นทุกการเคลื่อนไหวของเขาเต็มไปด้วยความเหลือเชื่อราวกับศิลปะที่มีชีวิตเขาไม่ใช่แค่นักมวยธรรมดาแต่เป็นยอดนักสู้ที่พิเศษกว่าทุกคนจริงๆเขาเก่งอย่างไม่น่าเชื่อต่อมาชาวต่างชาติท่านนี้จะสัมภาษณ์แสนชัยนะคะว่าจริงหรือไม่ที่คุณไม่เคยน็อกเอาท์เลยและคุณแสนชัยตอบว่า
เคยโดนสองครั้ง แต่ตั้งแต่เด็ก
และเขาก็พูดต่ออีกว่าแล้วตั้งแต่ตอนนั้นคุณก็สู้มาหลายร้อยครั้งแต่ก็ไม่เคยโดนน็อกเลยใช่ไหม คุณช่วยสอนเทคนิคของคุณให้กับฉันหน่อยได้ไหม
โอเค
Okay, all right.
เราไปดูกันค่ะ
Question mark kick low kick
Okay, one low kick, two, and then I just flip it like that.
Yes.
แสนชัยกล่าวว่าบางครั้งเขาจะโลคิกครั้งหรือสองครั้งและเมื่อคู่แข่งคิดว่าเขาจะทำอีกเขาก็จะเปลี่ยนทันที
Ah.
And you like to combine it with the punch.
Yes, because ah
Ah,
ah
okay. Boop. Bah, bah.
Boy, K O, yes,
Okay, <laughs> really?
K O.
<laughs>
ถัดไปจะเป็นการกระโดดเตะค่ะ
Ah. This
Ooh, oh.
one jump. Yes, come back.
Ah, come back.
Boom, yeah.
And
K O.
<laughs> K O, <laughs> okay.
Next jump, keep. One.
One, two, one, and you, you, you push.
Yeah. Push, yes. Because when you fight, you know, you
I kick, boom.
uh, step ah.
Oh, so I, I follow through.
Ah, and follow ah.
Uh, <laughs> like this?
Uh, yes.
No, no. <laughs> Okay. Mm.
Ah.
ต่อมาชาวต่างชาติจะขอให้โชว์การกระโดดและโลคิกให้ดู จะเป็นอย่างไรไปดูกันค่ะ
Oh, <laughs> sorry, sorry, sorry.
So, that, no, that's okay.
เมื่อเขาได้เห็นชาวต่างชาติท่านนี้ได้กล่าวว่านี่เป็นเทคนิคระดับสูงสุดๆ ซึ่งแสนชัยก็ได้บอกว่าเมื่อเขากระโดดและคู่ต่อสู้มองเขาเขาก็จะใช้เทคนิคเตะทันทีเลย
You jump this,
Okay.
ปึ้ง and body ปึ้ง ปึ้ง
<laughs>
and ปึ้ง
Ah, that's hard.
When you kick, when you kick
<laughs> Yeah.
this,
Pull back.
ah,
Oh.
yeah,
เขากล่าวว่านี่มันยากกว่าที่เห็นสุดๆ
ปึ้งอ่ะ
Oh, okay, now I know the trick. So, like you said, pull the other leg back. That really helped.
ฮะ
Next.
ต่อไปจะเป็นการเตะล้อเกวียนค่ะ แสนชัยได้สอนว่าคุณต้องวางมือซ้ายก่อนและขึ้นแล้วเตะไปเราไปดูเขากันค่ะ
Is, is this Muay Thai?
มวยโบราณ
Muay Boran.
Yes มวยโบราณ
เมื่อเขารู้ว่ามันคือโบราณแสนชัยก็ได้เสริมว่าไม่ค่อยมีคนที่สามารถทำมันได้ ฝรั่งได้บอกว่าแน่นอนสิมันยากมาก แล้วแสนชัยก็ได้บอกว่าเขาได้เรียนรู้มันและรักเทคนิคนี้จริงๆ
Oh, okay.
Yes.
Wow, that's high. That's high.
<coughs> Oh, sorry.
<laughs> Ooh, and you pull it back.
โอ้ย
<laughs> You think?
มอให้ให้
<laughs> Higher, higher.
ให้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 
เขากล่าวว่าฉันคิดว่าการทำแบบนี้เหมาะกับนักมวยที่ตัวเตี้ยมากกว่าเขาคิดว่าเขาน่าจะสูงไปสำหรับเทคนิคนี้ และได้ถามแสนชัยว่า คุณคิดว่าทุกคนสามารถทำแบบนี้ได้ไหม ก่อนแสนชัยจะบอกว่า ไม่ใช่ทุกคนจะทำได้ มันต้องใช้เวลาเป็นเดือนหรือ สองถึงสาม เดือนไม่ใช่แค่หนึ่งนาที และเทคนิคต่อไปก็คือการคลินชิ่งใช้เวลาที่คุณสู้กับนักมวยตัวสูง
Step out and sweep this.
Whoa!
Sorry.
Wow!
<laughs> Sorry, sorry.
I didn't expect that. So that's
เมื่อเขาโดนเขากล่าวว่า ว้าวฉันไม่คิดว่าจะโดนแบบนี้ เพราะเขาคิดว่าแสนชัยจะโยนเขาไปทางนี้แต่แสนชัยกลับโยนไปอีกทาง ต่อมาเขาจะลองใช้กับแสนชัยค่ะ แล้วเขาก็ถามต่อว่า ฉันจะป้องกันมันได้อย่างไร แสนชัยก็ได้โชว์ให้ดู
Oh!
Uh, up, sweep.
Okay.
โอ้ย
Wow, you just jump over it.
Yeah, next, uh, sweep.
Okay.
Up.
Yeah.
ปึ้งอ่า
Oh. So you're doing like a, a this this move.
Yes, yes, yes. Up.
Wow.
นี่
So I go here. Oh, inside.
Inside. Yes.
Oh, sorry. <laughs> Thank you so
เขาขอบคุณแสนชัยและกล่าวว่า เทคนิคเหล่านี้มีประสิทธิภาพมาก ฉันแทบจะรอไม่ไหวแล้วที่จะได้เจอกับเขาบนสังเวียน
Sparring ที่เมืองไทยนะครับที่ค่ายมวยไทยนะครับก็เป็นการ sparring แบบออกความรุนแรงก็ประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเอาออกได้ทุกอย่างยกเว้นศอกนะครับเวลา sparring กันเนี่ยการจะไม่ใช้ศอกนะครับแต่จะเตะเข่าหมัดได้หมดนะครับที่ไทยนะครับ sparring ก็ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับเพื่อเอาความคล่องตัวนะครับการ sparring เพื่อความคล่องตัวความเคยชินเหมือนเราสู้กับคู่ต่อสู้จริงๆครับ
เขาบรรยายว่าก่อนการประลองแสนชัยได้ประกอบพิธีกรรมมวยไทยแบบดั้งเดิมเรียกว่าไหว้ครูเป็นการแสดงความเคารพต่อครูบาอาจารย์ที่ฝึกฝนและทำให้เขามีทุกวันนี้ เขาบอกว่าก่อนที่จะได้ไปเจอกับแสนชัยเขารู้สึกตื่นเต้นและประหม่าสุดๆหัวใจเต้นแรงมากแต่เขาก็ตื่นเต้นเช่นกันที่จะได้เจอกับตำนานมวยไทย จะเป็นอย่างไรไปชมกันค่ะ
Wish me luck.
เขากล่าวว่าเขาได้ยินมาว่าแสนชัยคือนักสู้แนวสวนกลับแต่ตอนนี้เขารุกแรงมาก
This is not what I expected. I heard he's a defensive fighter, and this feels very offensive.
ฉันโดนแล้ว มันเป็น question mark kick มันว่องไวมาก
Sorry, sorry, sorry. Oh, no problem.
เขากล่าวว่าเขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าการเตะมาจากไหนและเข้าตาเขาจนเขียวเลย
Gave me a black eye.
There it was! That one I saw coming. All right, I'm ready now. Okay.
Saenchai is not
และต่อมาเขาจะลองใช้คาราเต้จะเป็นอย่างไรไปดูกันค่ะ
I wanna get knocked out. It's time for some karate.
เขากล่าวว่าชายคนนี้แข็งแกร่งอย่างกับหินผาเขาเป็นตำนานโดยแท้เพราะฉันฝึกกับปรมาจารย์คาราเต้หลายคนและพวกเขาเหมือนกันเลยแข็งแกร่งจนเหมือนกระดูกพวกเขาทำมาจากเหล็ก เมื่อเขาพูดจบก็ได้กล่าวมาต่อกันเลย
Let's keep going. Okay.
เขาบอกว่าขอพักก่อนฉันต้องการน้ำและก็ได้กล่าวว่าแสนชัยเพิ่งจะอุ่นเครื่องเสร็จในขณะที่ฉันเหนื่อยแล้ว
I'm getting worn out.
ก็ดูเมื่อกี้ที่เล่นเชิงกับเขานะครับ ก็รู้สึกว่าอ่าเขาก็มีเทคนิคที่ใช้ได้นะครับ มีการความที่เขาเป็นอ่าคาราเต้อยู่แล้วก็เขาแต่เขาแค่ยังยังไม่ออกอาวุธออกมานะครับ ก็สังเกตอยู่เขาก็ยังอ่าเก่งๆอยู่ยังไม่ยังไม่ค่อยกล้าออกอาวุธเท่าไหร่นะครับ
ต่อมาเขาได้กล่าวว่า แผนของฉันต่อไปคือใช้เทคนิคของแสนชัยต่อสู้กับเขามาดูกันจะเป็นอย่างไร
Believe it or not,
เขาบอกว่าการกระโดดเตะนั้นได้ผลเขาเริ่มทำให้แสนชัยตั้งรับมากขึ้น
becoming much more
แต่เขาก็รู้สึกว่านี่จะเป็นหนึ่งในแผนของแสนชัย
Something tells me this is all part of his plan.
<laughs>
เขากล่าวว่าแสนชัยอ่านใจ
At this point, Saenchai can read me like an open book,
เขาได้อย่างกับหนังสือที่ เปิดอยู่เลยเขาแทบไม่โดน เทคนิคใดๆเพราะ
and I'm barely landing any techniques because he just sees them coming.
เขารู้ล่วงหน้า เขากล่าวว่า โอกาสเดียวที่ฉัน
My only chance of winning
จะชนะคือต้อง ทุ่มสุดตัว
is to go all in.
I'm done.
เขากล่าวว่าฉันยอมรับว่าเขาคิดน้อยไปจนต้องจ่ายบทเรียนด้วยการถูก
I admit I got too cocky
เขา กระแทกตับจนหายใจไม่ออก
and I paid the price with a knee strike to the liver,
และทั้งหมดนี้คือเหตุผลว่าทำไม เขาถึงยิ่งใหญ่ตลอดกาล
so I couldn't breathe. That's why he's the greatest of all time. Whatever, I tried.
มีการพัฒนาขึ้นแล้วก็อาวุธเขาก็ออกได้เยอะขึ้นนะครับ แล้วก็ความแข็งแกร่งของเขาผมก็ไม่สามารถที่จะทำเขาล้มได้นะครับเพราะเขามีการยืนการการยืนที่แน่นขึ้นนะครับ แล้วก็เทคนิคเขาดีอยู่แล้วนะครับ การออกอาวุธของเขาเร็วรวดเร็วนะครับ
Thank you so much.
เมื่อจบแล้วเขาขอบคุณแสนชัยสำหรับการซ้อมกันในครั้งนี้นี่เป็นประสบการณ์ที่น่ายกย่องได้ความรู้และเขาสนุกมาก เขาถามต่อว่าคุณพัฒนาสไตล์การต่อสู้ที่เป็นเอกลักษณ์ของคุณอย่างไร
ใช่ผมพัฒนาตัวเองด้วยกันผมมองรุ่นนักมวยนักมวยที่เก่งกว่านะครับ แล้วก็เราก็มาเรียนรู้มาฝึกฝนอยู่ทุกวันนะครับ มันก็ทำให้เราเป็นความคล่องตัวความเคยชินของการที่แบบเราพัฒนาการฝึกซ้อมของตัวเอง แล้วก็ศึกษารุ่นพี่ที่เก่งๆ แล้วก็มาฝึกซ้อมครับ
เทคนิคบางอย่างของคุณมีความเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว อะไรที่ทำให้คุณมั่นใจในการริเริ่มใช้เทคนิคเหล่านั้นและมีนักมวยคนอื่นว่าอะไรบ้างไหม
ผมใช้เทคนิคมาเนี่ยไม่มีใครไม่ไม่มีใครว่านะครับมีแต่แบบคือเราทำได้อย่างไร เพราะว่าเขาอยากเรียนรู้กับเราด้วยซ้ำนะครับ เพราะว่ามันเป็นเทคนิคที่ทำได้ยากนะครับ แล้วมันทำได้ผลด้วยนะครับ มันมันทำยากแต่มันทำแล้วได้ผลแล้วก็สวยนะครับ สวยงามด้วยนะครับ
คำถามต่อไป คุณเคยได้รับแรงบันดาลใจจากศิลปะการต่อสู้อื่นๆบ้างไหม
ไม่มีครับไม่เคยไม่มีครับ
คำถามต่อไปคนอื่นจะสามารถนำสไตล์การต่อสู้ของคุณมาใช้หรือพัฒนาทักษะของตนเองได้อย่างไร
ก็แนะนำคือต้องพัฒนาความเร็วของตัวเองก่อนอันดับแรกนะครับ พัฒนาความเร็ว แล้วก็เอาเทคนิคที่ผมใช้เนี่ยเอามาฝึกฝนอยู่เป็นประจำนะครับ มันก็จะไปคู่กันเลย ความเร็วแล้วก็เทคนิค มันก็จะไปด้วยกัน แล้วก็มันก็ smooth นะครับ
ต่อมาเขากล่าวว่าคุณมี balance ที่ดีและคุณแข็งแกร่งมากและคุณก็เข้าถึงยากแถมคล่องตัวมากคุณสามารถผสมผสานทั้งสองอย่างนั้นและนำมาใช้ได้อย่างไร
ผมก็ผมก็ฝึกของผมมาแบบนี้แล้วก็แบบแล้วมันเกี่ยวกับการฝึกฝนอยู่ตลอดนะครับมันไม่เกี่ยวกับอย่างอื่นเลยมันเกี่ยวกับเราฝึกอยู่เป็นประจำนะครับมันทำให้ความเคยชินมันก็จะเป็น smooth ไปเองนะครับมันจะไปไปควบคู่ไปไปด้วยกันเลย
คำถามต่อไป ผู้คนจำนวนมากกลัวการต่อสู้หรือการประลองคุณมีคำแนะนำอะไรไหมให้ผู้คนเอาชนะความกลัวเหล่านั้น
ถ้า ผมคิดว่าแค่แค่คิดว่า ไม่กล้านี่ก็ก็แสดงว่าคุณก็ อ่ามันก็ไปต่อได้ยากนะครับมันต้องไม่มีคำว่าไม่กล้าเลยครับมันต้องคือแบบกล้าแล้วคือมาลองแล้วคุณจะไม่ไม่กลัวเลยถ้าคุณได้มาสัมผัส คุณอย่าเพิ่งคิดอ่าแบบว่ากลัวไปก่อนคุณเข้ามาสัมผัสก่อนคุณจะ รู้ว่ามันมันไม่เป็นสิ่งที่น่ากลัวเหมือนที่คุณคิด
และเขากล่าวว่าคำถามต่อมาจะค่อนข้างลึกซึ้ง เขาถามว่าสำหรับคนหลายคนมวยไทยเป็นเพียงกีฬา แต่สำหรับคุณดูเหมือนว่ามันไม่ใช่แค่การต่อสู้เท่านั้นคุณสามารถบอกเราเกี่ยวกับจิตวิญญาณของมวยไทยได้ไหม
Of Muay Thai?
มวยไทยสำหรับผมคือมันคือทุกอย่างสำหรับผมคือชีวิตผมมวยไทยคือชีวิตของผม
Thank you so much for everything,
Thank you.
and I hope all of you enjoyed that.
Thank you.
ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้และก็ได้มีคอมเมนต์จำนวนมากเลยที่แห่ชื่นชมแสนชัยและมวยไทยของเรา เราไปดูคอมเมนต์กันสักหน่อยดีกว่าค่ะว่าชาวต่างชาติคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง เรามาดูคอมเมนต์แรกกันดีกว่าค่ะเขากล่าวว่าแสนชัยเป็นคนที่ใจดีมากเลยเขาพูดขอโทษทุกครั้งเมื่อเขาคิดว่าเขาทำให้คุณเจ็บและก็มีคอมเมนต์ตอบกลับว่าเขาคือนักสู้ผู้ยิ่งใหญ่และใจดีสุดๆนอกจากนี้ยังมีคอมเมนต์ติดตลกอีกว่าถึงแม้ว่าเขาจะใจดีสุดๆแต่อย่าไปทำให้เขาโกรธเชียวล่ะ คอมเมนต์ต่อไปนะคะ ปีนี้ฉันเริ่มจริงจังกับการฝึกมวยไทยครูคนหนึ่งของฉันมาจากประเทศไทยเขาใจดีมากเลยเขามักจะบอกพวกเราเสมอว่าให้ขอบคุณคู่ซ้อมและขอโทษพวกเขาด้วยถ้าไม่มีคู่ซ้อมที่ยอมให้เราฝึกกับเขาเราก็คงไม่มีโอกาสได้ฝึกเราต้องให้ความเคารพและรู้สึกขอบคุณพวกเขามากๆเพราะใครจะยอมให้เราทำให้พวกเขาเจ็บได้บ้างล่ะ คู่ซ้อมนี่แหละคือของล้ำค่าเลย และก็ยังมีอีกหลายๆคอมเมนต์ที่กล่าวว่าเขาอายุ สี่สิบสี่ แล้วนะแต่การเคลื่อนไหวที่ดูหนุ่มแน่นของเขานี่มันเหลือเชื่อจริงๆเขาไม่ใช่แค่ปรมาจารย์ธรรมดาชายคนนี้คือราชาแห่งมวยไทยเลยต่างหาก ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการอ่านคอมเมนต์ในวันนี้เราจะสังเกตได้เลยว่าชาวต่างชาติรักมวยไทยไม่ใช่แค่เพราะความน่าเกรงขามแต่เพราะนิสัยของคนไทยที่ใจดีและน่ารักด้วย สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะคะขอบคุณค่ะ